สวัสดีนักเรียน ต่อไปนี้เป็นตอนสถิติตอนที่ 22 ต่อจากคราวที่แล้วที่ตอนที่ 22นี่ครูก็จะเฉลยข้อสอบโอเน็ตบางส่วน เพราะว่าไม่แน่ใจว่าบางคนอาจจะเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง วันนี้เป็นวันที่ 28 29 พฤศจิกายน 2564 เรียนใช้ก็ใช้ชีตเอกสารอันเดิมนะ ก็ครูจะอธิบายโอเน็ตครูก็เฉลยไปเกือบหมดแล้วล่ะ คงจะหมดแล้ว แต่ว่า ต้องการ อธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยเนาะ ในหน้าที่นักเรียนทุกคนเปิดเอกสารในบทที่2หน้าที่29เนาะหน้าที่29เป็นโอเน็ต quartile decile percentile O-NET quartile percentile ในหน้าของ28ข้อ1ไม่อธิบายนะกลุ่มอธิบายข้อ2ก็แล้วกัน นะ ข้อ2เนี่ยมันมีคน3คน มีคน3คนก็จะถามว่าใครเรียงลำดับอะไรต่ออะไรบางคนอาจจะงงครูก็ขออธิบาย ที่จริงเฉลยไปให้แล้ว เรียนกลุ่มหนึ่งมีจำนวน80คน N 80คนมีลำเจียกลำดวนลำพูนมี3คนนะลำเจียกลำดวนลำพูนรวมอยู่ด้วยในนี้ ปรากฏผลการสอบดังนี้ นะ ลำดวนได้คะแนนควอไทล์ที่3เท่านั้น ในรูปนี้เราก็ขีดเส้นไป นะครูขอขีดเส้นใหม่เพราะรูปเก่ามันอาจจะมองไม่ชัดเนาะ สมมติว่าคะแนนเรียงจากน้อยไปหามาก ควอไทล์ที่3เนี่ย n เท่ากับ 80 คนนะ อันนี้เป็นข้อ2 O-NET 80 คนควอไทล์ที่3คือคะแนนของ ลำดวน เนาะ ต่อไป ลำพูได้คะแนนตรงเปอร์เซนไทล์ที่50เปอร์เซนไทล์50ตรงนี้ครึ่งหนึ่งเปอร์เซนไทล์50ก็คือควอไทล์ที่2นั่นเอง จุดเดียวกันเพราะฉะนั้นคะแนนตรงนี้คือคะแนนของ ใคร ลำพู ดูให้ดีนะมี3คนลำพูนี่ลำดวนตัวแสดงว่าลำพูนี่ คะแนนอยู่ตำแหน่งน้อยกว่าลำดวนเรียงคะแนนเรียงจากน้อยไปหามาก ต่อไป นะ <coughs> ลำเจียกได้คะแนนเป็นลำดับที่30เมื่อเรียงคะแนนจากมากไปน้อยตรงนี้สำคัญนะเขาไม่ได้บอกน้อยไปมากถ้าเรียงจากมากไปหาน้อยเป็นลำดับที่30ก็แสดงว่าเราเรียนย้อนนี่เรียงจากน้อยไปหามากเพราะฉะนั้นเรียงจากมากหาน้อยก็ย้อนหลังใช่ไหม ย้อนหลังมาเนี่ยนับไปนับไปย้อนหลังไปจากมากไปหาน้อยย้อนหลังขึ้นมาคนที่1คนที่2คนที่3คนที่4ลำเจียกเป็นคนที่30 นะ ลำเจียกคนที่30ทีนี้เราต้องคิดว่าคนที่30เนี่ย คนที่30เนี่ย นะ มันเป็นยังไงเวลาเราคิด 30ก็แสดงว่า คนที่30เนาะ จากนี้มา30คนคนทั้งหมดมี80คน ย้อนหลังนี่80คนใช่ไหม ย้อนหลังไม่30คนแสดงว่าคนที่ได้คะแนนต่ำกว่า ลำเจียกเขียนนะลำเจียก ลำเจียก ถ้าเรียงจากมาก ไปน้อย คนที่30นะ ลำเจียก จากมากมาหาน้อยในคนที่30ทีนี้ ถ้าเราเอา80ตั้งถ้า80คนตั้ง ลบได้30คนก็จะเหลือ50เพราะนั้นแสดงถ้าเรียงจากน้อยไปหามากเนี่ย เพราะฉะนั้นแสดงว่าเรียงจากน้อยไปหามาก ก็คนที่คะแนนต่ำฝ่าลำเจียกก็50คนมี50คนที่ คะแนน ต่ำกว่า ลำเจียกใช่ไหม50คน ต่ำกว่าลำเจียก50คน <coughs> เนี่ย เรียงจากน้อยไปหามากก็ ลำเจียกเป็นคนที่50คนที่50ในชีต เขาบอกว่า เราก็ต้องหาเปรียบเทียบกัน3คนลำดวน ข้อท้ายที่3นะ ลำดวนนะ ลำดวนข้อลำดวนข้อท้ายที่3ก็อยู่ตำแหน่งที่ เท่าไหร่3ส่วน4คูณด้วย n บวก1 3ส่วน4 80บวก1 3ส่วน4คูณด้วย81คนที่เนาะ3 1 3 8 3 24ส่วน4ก็ตำแหน่งคนที่4 6 24 4 0ได้ 0.75 เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่คนที่ 60.75 ใช่ไหม60กว่าก็ประมาณ60เนาะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งคนที่60นั้นถ้าเราเรียงจากน้อยไปหามากเนี่ย ลำดวนเนี่ย มีคนที่ได้คะแนนต่ำกว่าลำดวนอยู่60คนโดยประมาณ คนที่60ตำแหน่งที่ 60.75 ก็คนที่60ใช่ไหม มีคนที่ได้คะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับลำดวนเนี่ย60คน60คน นะ60คนโดยประมาณ นี่ลำดวนนะคนที่60คนที่ต่ำกว่าลำดวนเนี่ย60คนโดยประมาณ ต่อไปลำพูนี่คนท้ายที่2ครึ่งหนึ่ง80ครึ่งหนึ่ง80ต่อไปลำพู หาตำแหน่งที่ลำพู ลำพูนะ ลำพู อ้าวลำพู ลำพูนี่ควอไทล์ที่2อยู่ตำแหน่งที่2/4เปอร์เซ็นไทล์50นะ ก็ตำแหน่ง50 2ควอไทล์ที่2นั่นแหละ2/4คูณด้วย n บวก1 80บวก1 20/4คูณได้81 2 1 2 8 2 6 162ส่วน4 4 4 16 0 0ตำแหน่งที่ 40.5 ตำแหน่งที่ 40.5 ก็ ตำแหน่งที่ 40.5 ตำแหน่งอันนี้ตำแหน่งที่ 60 อันนี้ตำแหน่งที่ประมาณ 40.5 แล้วคนที่ได้คะแนนต่ำกว่าตรงนี้อยู่ประมาณ 40 คน ใช่ไหม40 คน อันนี้อยู่ต่ำกว่าตรงนี้ประมาณ 60 คน เราก็มาดูสิ ลำเจียก ลำเจียกเนี่ยเมื่อเรียงจากน้อยไปหามากแล้วมี 50 คนได้คะแนนต่ำกว่าลำเจียก ก็แสดงว่าคนได้คะแนนต่ำกว่าลำเจียกเนี่ยมี 50 คนก็อยู่ระหว่าง 40 กับ 60 ก็ 50 แสดงว่าลำเจียกอยู่ประมาณนี้ ใช่ไหม ลำเจียกอยู่ประมาณนี้ ตำแหน่งกว่าระหว่าง 40 คนกับ 50 คนใช่ไหมเดี๋ยวจะน้อยไปหามาก มีอยู่ประมาณ 50 คนมีอยู่ประมาณ 50 คน ที่ได้ตำแหน่งน้อยกว่าก็แสดงว่าคน3คนเนี่ยเรียงกันแล้วคะแนนเนี่ย คะแนนก็จะต้องเรียงเป็นใครอะ ลำพูลำเจียกแล้วก็ลำดวนเพราะนั้น ลำพู ตำแหน่งที่ก่อน ลำเจียก นะลำพูก่อนลำเจียก ลำพูก่อนลำเจียก แล้วก็ลำเจียก อยู่ข้างหน้าลำดวน ใช่ไหม ลำเจียกข้างหน้าลำดวนเพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่า ข้อใดต่อไปนี้เมื่อเรียงคะแนนรายชื่อของนักเรียน จะได้คะแนนน้อยไปหามาก ก็ลำพูลำเจียกลำดวนคือข้อ1ถูกต้องไม่ต้องวงข้อ1ลำพูลำเจียกลำดวน ก็ตอบข้อนี้แค่นี้เอง นะก็หาตำแหน่งที่พูดง่ายๆคือหาตำแหน่งที่แล้วก็มาดูใครอยู่ข้างหน้าใครอยู่กลางใครอยู่ข้างหลัง หาตำแหน่งที่ท่านเอง นะสรุปตำแหน่งที่ลำดวน ประมาณ60ตำแหน่งที่ <coughs> ลำพูประมาณ ตำแหน่ง ประมาณตำแหน่งที่40แต่ลำเจียกอยู่ตำแหน่งที่50โดยประมาณ40 50 60เพราะนั้นเราก็เรียงได้เลยเรียงตามนี้ นะ อันนี้ ครูเฉลยแล้วนะแต่ที่ครูเฉลยเขียนแล้วมันจะเละๆหน่อยตรง ที่มันแคบ ตกลงก็ ตรงนี้เป็นคำตอบ นะ ให้ <coughs> นักเรียนเข้าใจมี2ข้อเองอธิบายข้อเดียวเนาะ ต่อไป การบ้านโอเน็ตที่ให้ไป ท้าย 2.2 ก็คือในหน้าที่โอเน็ตนี้ quartile decile percentile นะ มาอธิบายหน้า 33 หน้า 33 อันนี้ครูก็เฉลยไปแล้วนะจะเป็นการบ้านไปแล้วให้ทำการบ้านด้วยนะให้เป็นการบ้าน ไปการบ้านจะตรวจแล้วก็จะบอกคะแนนทีหลัง ข้อสอบที่สอบไปนี่ครูจะตรวจแล้วจะบอกคะแนนทีหลัง เอาเวลานิดนึงกันแล้วกัน อ้าวข้อ2คะแนนสอบของผู้เข้าสอบ15คนเป็นดังนี้นี่เรียงให้เสร็จแล้ว สังเกตดู คะแนน เรียงจากน้อยไปหามากอยู่แล้วเนาะ เนี่ย คะแนนจากน้อยไปหามากเรียงกันอยู่แล้ว จากน้อย ไปหามาก ค่าเกณฑ์ในการสอบผ่านต้องคะแนนไม่ต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์60ข้อต่อไปนี้เป็นคะแนนต่ำสุด ข้อต่อไปนี้เป็นคะแนนต่ำสุดของผู้ที่สอบผ่านก็ต้องหาเปอร์เซ็นต์ไทล์60คะแนนเท่าไหร่นั่นเองประมาณนั้น ตำแหน่ง60ตำแหน่งที่60ส่วน100คูณด้วย n มี15คนนับแล้วมี15คูณ5บวก1 16ก็ตัดทอนออกมาก็ได้เป็น 9.6 อันนี้ก็คงจะเข้าใจนะ เป็นที่ 9.6 เพราะนั้น 9.6 9.6 เธอก็ตำแหน่งที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9 แค่นี้9คือ70คะแนนตำแหน่งที่10คือ72คะแนนเพราะนั้นก็ต้อง 9.6 ก็อยู่ประมาณระหว่าง70กับ72 ทำแบบลัดก็คือ70บวกด้วยตำแหน่งที่ต่างกันระหว่างจุด6กับ9ที่9ต่อ 9.6 ตำแหน่งที่ต่างกัน 0.6 ใช่ไหม คูณด้วยคะแนนต่างกันระหว่าง70กับ72คะแนนต่างกันก็2คะแนน 0.6 คูณ2ก็เป็น 1.2 นะ70บวก 1.2 เท่ากับ 71.2 ก็แสดงว่า คะแนนต่ำสุดของผู้ที่สอบผ่านก็ คือประมาณ72คะแนน72คือประมาณ72คะแนนเนาะที่ใกล้เคียงที่สุด ก็ตอบคำตอบตัวเลือกข้อนี้72คะแนน ข้อ2อธิบายให้ดูแล้วเนาะ ครูก็อยากให้เรียนเข้าใจนะบางทีทำไปลอกเขาหรืออะไรเขาไม่เข้าใจก็ไม่มีประโยชน์ เอาอีกข้อหนึ่ง <coughs> ข้อนี้จะเป็นเรื่องของพวกลำดับ เลขคณิตมาผสมด้วยนะ ข้อที่3 <coughs> ข้ออื่นก็ไปทำเองบ้างคุณเฉลยบางข้อ ข้อ3ข้อมูลชุดหนึ่งเรียงจากน้อยไปมากบอกเลย ได้ลำดับเลขคณิตต่อไปนี้ก็คือจะมีคะแนนเป็น2เป็น5 8 8 2 5 8เพิ่มทีละเท่าไหร่เนี่ย จาก2ไป5 d เท่ากับ3จาก5ไป8ก็ d เท่ากับ3ใช่ไหม8ลบ5เหลือ3เพราะฉะนั้นผลต่างร่วมคือ3ก็เพิ่มทีละ3ทีละ3ทีละ3จนถึง92เรียงไป ก็2 5 8 11 11บวก3เป็น14 14บวก3เป็น17 17บวก3 20เรื่อยจุดๆไปเรื่อย92ข้อท้ายที่3นะเขาบอกว่าเท่ากับข้อใดข้อท้ายที่3เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียน ถ้าครูเขียนแบบประเภทให้เห็นเป็นตัวให้ขยายให้มากขึ้นก็จะมีอะไร2 5 8 11 11บวก3 14 14 3เป็น17 17 3เป็น20 20 3เป็น23อย่างเงี้ยเนาะ23บวก3เป็น26จุดๆไปเรื่อยถึง92ตัวสุดท้าย เขาถามว่าตำแหน่งข้อท้ายที่3อ่ะเท่ากับข้อใดเราก็หา <coughs> เอาก็หาว่า มันทั้งหมดมันมีกี่ตัวกี่จำนวนเพื่อให้สะดวก ที่จริงท่านนักเรียน งงก็เขียนไล่ไปเยอะยาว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 ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง92ก็นับจำนวนดูก็ได้แต่นี้ เรารู้สูตร an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1 d a 1พจน์แรกคือ2ใช่ไหม a 1คือ2ผลต่างร่วมคือ3ก็ใส่ไป 2n ลบ1คูณ3นี่คูณไปได้ 3n นี่ลบ3คูณออกมาได้เป็น 3n ลบ1 พจน์สุดท้าย ย้ายไปย้ายมาตรง an พจน์สุดท้ายก็คือ 92 เนาะสองตรงนี้ไปมาดูนะตรงนี้ 92 ย้ายข้ามฝั่งไปแก้สมการออกมา n เท่ากับ 31 ก็แสดงว่ามี 31 จำนวน n เท่ากับ 31 จำนวนแสดงว่า n ใหญ่คือเท่ากับ 31 จำนวน เพราะนั้นอยู่ตำแหน่งที่3ส่วน4 n บวก1 3ส่วน4 31บวก1ก็เป็น32 4 8 3 2 8ตำแหน่งที่ 24 ก็คือพจน์ที่ 24นั่นเองคือ a 24 ก็คือพจน์ที่ 24 แล้วก็ใช้สูตร an ได้เลยพจน์ที่ใช้สูตรอีกทีหนึ่งใช่ไหมใช้สูตรอีกทีหนึ่งพจน์ที่ 24 an เท่ากับ a 1 n ลบ1 d เท่ากับ2บวก n ลบ1ก็พจน์ที่ 24 24ลบ1ก็23 d d คือ 3 ออกมา2บวก69 เท่ากับ 71 เพราะฉะนั้นควอไทล์ที่ 3 เท่ากับ 71 เพราะฉะนั้นเราจะถูกได้ว่าควอไทล์ที่ 3 มีค่าเท่ากับ 71 ตอบไปเลยตัวเลือกข้อ 3 อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ <coughs> มันเป็นเรื่องของสถิติโดยใช้เอาเรื่องควอไทล์มาผสมกับเรื่องของโจทย์ของลำดับเลขคณิตท่านเองมาผสมกัน <coughs> นะคิดว่าข้อ 4ก็คงจะทำได้เพราะไม่ยาก ก็คงเฉลยแค่นี้เนาะคงจะพออันนี้ก็ทำการบ้านให้เสร็จเนาะแล้วคุณจะตีช่องการบ้าน ให้สั่งเป็นคราวๆไปนะรู้สึกอันนี้สั่งยังไม่รู้ต้องไปดูที จำไม่ได้ แค่นี้